คู่ต่อมานะครับ คู่ที่ 4 ของรายการนะครับ นาวหงซีทรูเวดดิ้งนะ เจอกับทัชจันโวเตนะสำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะ ผู้ชนะในคู่นี้นะครับผมก็จะไปเจอกันในคู่ที่ 9 นะครับผม ซึ่งคู่ที่ 9 นะครับผมก็มีเมรี พยัคฆ์สมุยยิมนะครับ ไปรอแล้วนะฮะ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่ 1 กันนะครับผมจังหวะนี้ทัสเตะขึ้นสูงมานะก้านคอเลยนะโดนนาวหงสวนหมัดขวามานะครับผมในช็อตนี้ในจังหวะนี้นะทัสจะเตะมานะโดนนาวหงก็พยายามจะเตะจะต่อยเข้ามานะครับผมในช็อตนี้นะเพราะว่าเกี่ยวขาได้นะครับผมในจังหวะนี้ทัสเตะสูงอีกแล้วนะโดนนาวหงนะเตะสวนมานะขวามานะครับผมและทางทัสจำเป็นต้องบิดแล้วก็ผลักทุ่มล้มลงไปเลยนะและช็อตนี้แลกหมัดแลกศอกกันไปนะครับผมในช็อตนี้ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่ 2นะครับผมจังหวะนี้นะทัดเตะสูงอีกแล้วนะโดนนาวหงนั้นสวนมานะครับผมทั้งหมัดทั้งเตะเลยนะ ในช็อตนี้อ้าวทัดเปลี่ยนบ้างนะเปลี่ยนเล่นหมัดบ้างนะในช็อตนี้ แล้วก็จะเตะอีกแล้วนะโดนนาวหงนะที่หมัดขวาเข้าไปเต็มหน้าเลยนะ จังหวะนี้ทัดจะถีบใช่ไหมโดนนาวหงเตะมานะแต่ทางทัดก็เกี่ยวขาได้นะครับแล้วก็ผลักออกไปก่อนนะเล่นเอานาวหงนั้นเสียหลักลงไปเลยนะครับ แล้ว เรามาดูไฮไลท์ในยกที่ 3 กันนะครับผมจังหวะนี้นะทัดก็ออกหมัดขวาไปไม่โดนนาวหงสวนหมัดมานะหมัดขวามาเช่นกันและจังหวะนี้ทัดหมัดขวาหมัดซ้ายเข้าไปนะเต็มคาราเบลเลยนะนาวหงโดนไปเต็มๆเลยนะในจังหวะนี้เตะขวามานะนาวหงจะเบียดศอกมาแต่ไม่โดนนะครับในช็อตนี้ และในจังหวะนี้เตะขวาของทัดมานะนาวหงจะเบียดศอกนะอันนี้น่าจะเป็นภาพอีกมุมกล้องหนึ่งนะครับผม และในช็อตนี้นะ ทัดถีบมาโดนนาวหงต่อยตัดลำตัวเข้ามานะแล้วก็ตามด้วยเตะขวาไปนะแต่เตะไม่โดนนะเลยใช้หมัดซ้ายตบไปนะครับและในช็อตนี้นะทัดจะเข้ามาใช่ไหมโดนนาวหงจับก่อนแล้วก็กดลงไปเลยนะในช็อตนี้ สำหรับผู้ชนะในคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่งสีน้ำเงินนะ ทัชจันโวเตนะที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ